မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉပၼ်ႁႅင်းလၢႆ တူၵ်းတၵ်ႉၵၼ် ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 9 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 7 ပီၶရိတ်ႉ 2024 ၶႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉ ဝႃႈၼႃႇ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈ မႃးဢုပ်ႇလွင်ႈ ၸုမ်းယိပ်းၵွင်ႈ TNLA ၶဝ် ဢွၵ်ႇလိၵ်ႈပိုၼ်ၽၢဝ်ႇ သၢၼ်ၶတ်း SSPP ၶူဝ်းၶဵဝ်ဝၢၼ်ႈႁႆး ၵေႃႇၵူၼ်း သၢင်ႈလွင်ႈသုၵ်ႉသၵ်ႉ ယႃႉၵဝ်း ဢေႃႇပရေးသျိၼ်း ပတိပတ်ႉၵၢၼ် 1027 ဢၼ်မီး AA TNLA MNDAA သၢမ်ပီႈၼွင်ႉ တိုၵ်းတေႃးသိုၵ်းမၢၼ်ႈ ၸုမ်းတႃႉၽုင်းၵျေႃႇ မၢႆၽူင်းၶဝ် ဢွၵ်ႇလိၵ်ႈပိုၼ်ၽၢဝ်ႇ ၵူႈၵေႃႉတေလႆႈႁၼ်ပဵၼ်တီႈယဝ်ႉယႃႇ။ လၢတ်ႈဝႃႈ ၸုမ်းဝၢၼ်ႈႁႆး မီးလွင်ႈသၢၼ်ၶတ်း ပတိပတ်ႉၵၢၼ် လူင်းမိုဝ်းႁၢင်ႈႁႅၼ်း တွပ်ႇတႅၼ်းတိုၵ်းတေႃး တေလႆႈဝႃႈ မၢႆလပ်ႉ သၢမ်ပီႈၼွင်ႉ ၸုမ်းၶူဝ်းၶဵဝ် ယႃႉၵဝ်း လွင်ႈသုၵ်ႉသၵ်ႉၼႆႉ တႄႇဢဝ်ဝၼ်းထီႉ 8 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 7 တင်းၶၢဝ်ႇသူႇပီႇမေႇ TNLA ၶဝ်လႆႈၶဝ်လူင်းၸိူင်ႉၼၼ်။ ၸုမ်းဝၢၼ်ႈႁႆးၶူဝ်းၶဵဝ် ဢမ်ႇၸွႆႈသင်လႆႈ ၵူၺ်းၵႃႈ ယႃႉၵဝ်း ယႃႉႁဝ်း သေႃႇသူၼ်း မီးပျႃႉသၼႃႇဝူင်ႈၵၢင်။ ၵွပ်ႈၼႆ သိုပ်ႇသေၼၼ်ႉၵေႃႈ ၸုမ်းဝၢၼ်ႈႁႆးၶူဝ်းၶဵဝ် ယင်းလႆႈယိုဝ်း ၵူၼ်းသိုၵ်းၶွင် TNLA ဢၼ်ပဵၼ်ၽူႈၵွၼ်းတပ်ႉ ဢၼ်ဢွၵ်ႇၶၢဝ်းတၢင်းသေၵေႃႈ သူင်ႇၽူႈယွမ်းသိုၵ်းဝဵင်းသီႇပေႃႉ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၽိုၼ်လိၵ်ႈပိုၼ်ၽၢဝ်ႇၵမ်းသိုဝ်ႈဝႃႈ သၢၼ်ၶတ်းလၢႆးႁဵတ်းၸုမ်းၶူဝ်းၶဵဝ်ဝၢၼ်ႈႁႆး TNLA ၶဝ်တုၵ်းယွၼ်းႁႂ်ႈ FPNCC ဢၼ်ပီႈၼွင်ႉဝႃႉ တင်းဢွၵ်ႇၶူင်းဢွၼ်ႁူဝ်ၼၼ်ႉ ၵႄႈလိတ်ႈပျႃႉသၼႃႇပၼ်ႁႃတီႈၼႆႈဢဝ်ဝႆႉ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တေလႆႈဝႃႈ ပဵၼ်လွင်ႈၶဵင်ႈၶႅင်လႄႈ သၢၼ်ၶတ်းၵၼ် ၼႂ်းတပ်ႉပွင်ၸုပီႈၼွင်ႉတင်းလၢႆ။ ၵမ်းၼႆႉ မိူၼ်ၼင်ႇၸုမ်းဝၢၼ်ႈႁႆးၶူဝ်းၶဵဝ်ၵေႃႈ တုၵ်းယွၼ်းႁႂ်ႈဝႃႉ ဢၼ်ပဵၼ်ႁူဝ်ၼႃႈ FPNCC ၵႄႈလိတ်ႈပၼ်ႁႃပျႃႉသၼႃႇဝူင်ႈၵၢင် TNLA လႄႈ ၸုမ်းဝၢၼ်ႈႁႆးၶူဝ်းၶဵဝ်။ ယၢမ်းလဵဝ် ၶူဝ်းၶဵဝ်ၵေႃႈ ယွၼ်းႁႂ်ႈဝႃႉၵႄႈလိတ်ႈပၼ်၊ TNLA ၵေႃႈ ယွၼ်းႁႂ်ႈ FPNCC တူၺ်းထိုင် ယဝ်ႉၵေႃႈ ၵႄႈလိတ်ႈတီႈၼႆႈဢဝ်ဝႆႉ။ တၢင်ႇၽၢႆႇတၢင်ႇယွၼ်းႁႂ်ႈဝႃႉ ဢၼ်ပဵၼ်ႁူဝ်ပဝ်ႈလူင် FPNCC ႁႂ်ႈထတ်း ၽိတ်းထုၵ်ႇၸိူင်ႉႁိုဝ် ငဝ်းလၢႆးပဵၼ်ယူႇၸိူင်ႉၼႆ ပီႈၼွင်ႉတင်းလၢႆ။ ပေႃးဝႃႈ ပၢင်သၢင်း ပၢင်ၶမ်း လုမ်းတႅပ်းတတ်းတြႃး ၽိတ်းထုၵ်ႇ ၵေႃႇမတီႇ မုၵ်ႉၸုမ်းၸိူင်ႉႁိုဝ် လၢတ်ႈမႃး။ ႁဵတ်းႁိုဝ်ၵေႃႈ ၽၢႆႇမၢႆၽူင်းတႃႉၽူင်းၵျေႃႇၶဝ် ตีปีกว่า ย้อนสังลาด้วยเอาตักสิกมิ่งไม้เหนือมาโหลอยสามหุย เขาก็หู้ยว่าแต่ได้เตียบตัดตลานั่นกึ่งเหมือนนั่นล่ะ ผายเผอ เจอใน จุมวันให้นั่นได้ย้อนว่า มังก็มังเจ้าก็เป็นไตสิกไตเปิ้นก็ อ่ำเข้าปล่อยไว้ก้อยวันเมื่อได้มีดีใจกิน เอาเพียวก้นเมืองเอาติ๊กไตต่อไต มันมีดีใจเยอะดีใจตื้อเลยปืนไปมวยแบบกานั่นกุ้ย อันนี้ลอกเรียนผู้เขียนเป็นเอาดินตัวเอาไว้ ปีหน้าทั้งหลาย มันปอซี่เลยมีมาจึงไหน เทียนไอเขา ลาดว่าอันเฮาตึกเฮายื้อแน่เฮายื้อมัน เอาว่าได้เป็นเอ เอาว่าได้เป็น โกก้าง MNDAA Operation 1027 เยื่องงานเยื่องหมายทำมันขวักตีอยู่ด้านเศร้าคอมานออก เมืองเฮาปอดหอง อันเขาห้องปีนี้ครับ เว้ยโคเขียวสมัยอยู่วงการมันสิได้เก้า ด้านน้องปิงจอกมีห้า สีป้อน้ำอุ่นสวนอ้อยห้าเย่าก่อ เทียงหลายหลายตี อันขึงลายมันเสียห่อกันขึ้นรถขึ้นกา เพียนเขาเรียนเจืองต่อกันห้า จึงไหนก็มีมาเฮาหาก่อตึงนั้น ก็นั้นผืนดิกแต่เกาขัดเมื่อขัดเกาเกาก็ย้อนเมื่อก็ย้อนให้ปางสร้างกิริปัญหาเปียสนะ วงกลางเจ้าขึ้นนั่นกัน ปีนั้นอะไร ปอคำมาตัวลองลายได้ป้ายวนจุมันให้โคเขียว ตาให้เมืองใต้หลอดเลี้ยวก้อนขอขึ้นเหยอะเฮืองตาจึงได้ให้มีตับสิของคนเมืองตับสิเหลียวนั้น วันให้อ่ำเลียบว่นอ่ำเลียบมีเลยอ่ำเลียบไข่หัน กำนั้นแหละเปียสนาปัญหาเทียนเอโคเขียวกวยจุ่มวันให้ยังกะย้อนให้ว่าเกลิปัน พอได้ตึกเมืองได้แล้วก้อนขอคอผู้เขียนออกเมืองว่าโคเขียวดีเฮ็ดไรอยู่ห้า อันนี้ก็เป็นคนดังนำว่นในทัศางหัน แต่ได้ตึกมันออกเมืองในได้ย้อนอาขว้างปางสร้างอยู่นี่โคเขียว เหมือนเมียนาอ้อจ่าอีสัง ปัญหาเทียนอีกุ้ยก็ยังก็ใจบุญมาเกลิ โคเขียวลาว่าอินเฮียงหลงตับซึกหลงก็ อูรีลิมได้ก็ออนไลน์ซึกเสเกลิทางกุ้ยได้กว่าปึงมันเฮ็ดสังลา พอเป็นจังนั้นตาจื้อคือตาวันเมืองตาร้อนเลี้ยวเนี่ยโคเขียวสมัยเฮ็ดหือ เดี๋ยวเลยย้อนเอาความละสีนี่ จะได้ก็ปืนหนึ่งกา ปีน้องเขาว่า กุ้ย เทียนไอ้ได้ลาดความจันสูงไว้ ลองตั้งมีมาเลยปัญหาจื้อใน เดี๋ยววันที่8มาแล้ว จุมันให้ ยื้อผู้กวนตับเมื่อดีกว่าส่งผู้ยอมซึกตีสีโป บอกว่าลักยื้อผู้กวนตับเขียนอีกครับ ตายอ่ำตายอ่ะในพื้นลีเขาก็ลงไป ปีนั้นอะไรก็ไปได้ให้ FPNCC ใน ลาจิ้งก็ได้ เตียบตัดออกมาจิ้งก็อย่า ลองตั้งอันเป็นกว่าในตีทุกย้อนให้ปางสร้าง จัดการไป โคเขียวก็ว่าเหมือนกัน ปัญหาเขาสองจุ่มได้ปางสร้างอะไรกิริตปะเนไหนก็ว่า กุยกะจะได้เขาเรียนความจันสูงจริงล่ะ จุมันให้ยา เกา สอส่วน เฮ็ดให้ อุ่นอันเฮ็ดให้เงาลายติ๊กตอมันอ่ำลมลับแด่มีเราอยากขึ้น Operation 1027 อันไทยว่าปฏิบัติการ1027ในนั้นมีหัง AA อารักันอาร์มี่ซิกรแข่งเยาก็เชนีลอยดา MND กูกะ ปอสามจุ่มใน กว่าดึงดังพิษว่าโคเขียวเคียดเมียวในมันเมียนะว่าไหน ลุมเตียบตะตราปางสร้างนี่ลันมาสิ มาพี่ได้ปืนสามจุ่มเมื่อก็เร็วนะ มันก็ได้เปลี่ยนมาจากไหนกัน ปีนอกจากคือเมืองสันไว้ อันในเงาลายตะปองจู้เขายามเดียว มันมีปัญหากันไว้ ปอคำมาด้วยเฮียสังเลยโคเขียวฮัดแข็งคอขึ้นมาไหลจื้อใน โคเขียวมันเปลี่ยนใต้เจ็ดเจ็ด อันเป็นสายเลือดใต้ อันหมอหักจื้อคือใด ในวันให้นั่นก็มันมีอยู่ สายก็สายมาเรียบตีเป็นกว่าสองเกืองไว้บ่เดียวนี่กวนเมืองอันผู้หัด เที่ยงสายหนึ่งลัดว่าอำหลูย่อมไอ้มาก็มังอ่ะอันในเมืองใต้อ่ะ อันนี้ก็มีไว้ ตีเป็นเจ้าแล้วยิบเต็มหูที่เรียกว่าฮัดหานไว้ฮัดขิงตาฮัดตึกฮัดมังเทียนอีเขา เกียกเมหาสีป้อ ปีดาทั้งหลาย กับไหนได้เยี่ยนกันป้อดันอีกุกเดียวกันกันไม่ได้เป็นตัวข้ามยอดเทียนอีเขาจอมตึกจอมลึกจอมลำจอมหำตาตึกตาเตียน โคเขียวก็มีหูใจนี่ก็ไหนได้ที่เรียกว่าพวนหูก็นั่นในสายมันเจ้ายิบนั่นก็ หัดขิงตาขึ้นมามังละเอามันว่า ทางเรียกในกันปนเปลี่ยนในกัน ข่าวเฮียงไปนี่ที่ไหนก็มันมีปีนั้นหลายแต่ว่าให้นั้นมันเป็นกว่าสองเกือง เกืองของเจ้าเมืองเสียงว่า เกืองของเจ้าสู้เจ้าบางผ้าเขาเป็นแห่งเกืองหนึ่ง เกืองอันทหารนั้นตีเป็นเกืองเผอได้ว่ากันในคำหนึ่งปีนอกทั้งหลาย ก็ไหน หัดหารก็ลีมหัดหารก็ลี นะ เจ้าไหนได้เจ้าไหนเขาก็ติ้นหลัก ภูมิจันภูมิอนามังก็ในวันให้ สั่งให้มาสุกสักเลยเก้าเจียนเอเฮานี่เขาลาจังนั้น ป้อมาด้วยพื้นดิกลอยตาอ้างเขาได้เขาอ่ำนี่นะวันให้กูก็ มังก็มังปุ่นกานั่นก็อันสั่งมาสุกสักเขาอยู่ใน เขาลาจังนั้น ปีน้าทั้งหลาย ในเปิดด้วยกัน เสียงกองนี่มันแตกเนี่ยติ๊กกันก็มีล่มตายก็มีตีห้ำกัน10 กว่าจังหือ เพราะว่า FPNCC เมียนาอำนาจอยู่ภายเจนีเขาลุ่มๆอะไรก็ตื่นตีเลยยื้อกัน อยู่ภายโคเขียวลุ่มๆเจนีก็ดีมพอจะจ้างไอ้มังกัน กับนั้นปัญหาพิศนาเจ้าคือจื้อใน เพราะว่าได้หิมกันเมืองใดนาทีก็นาทีไม่วาตาก็วาตามาพอเป็นจริงนั้น ปัญหาพิศนาตื้นตีอ่ำเย่าอยู่ดีเสียนป้าได้หันเป็นอย่างนั้นเจ้าคือหนึ่งก็ตบหูกันม่านมามังเขาก็เขาห้ำกัน เหี่ยมกันขึ้นที่ไหนก็ได้มีเหมือนกัน เกาเขียงออกมาเมื่อเขียงออกเกาก็มากู้ก้างเจนี่ ก็มาเจนี่ค้างก็มา TNLA และ SSPP จุงวันให้ อะไรก็มาสลางสับแรงหนีพี่น้องไทยลองตั้ง ต่างภายต่างทุย้อนให้ปางสังเตียบตัดปัน อย่างเอ็มป้อใจที่สุดนั่นก็ลองจน SSPP โคเขียวเขายื้อผู้กวนดับเจน เมื่อตึก ส่งผู้ยอมซึกตีสี่ป่อเนี่ยเขาลาเจนะ โคเขียวก็ลาดว่าย้อนให้ว่าปวนหัว FPNCC เกลิดปัน ปัญหาเปียสนาอันตอกแตกกันอันได้ติ๊กกันแน่อันเขียนอะไรป่นเปลี่ยนคอขึ้นรถขึ้นก้ามหลังนำคำที่ได้ ลองเทียบตัดได้เปลี่ยนมาจึงหือปอคู่ข่าวยอยำ เมื่อเราที่ไหนนี่มาสร้างเลย สับแรงนี่พี่น้องปันแห้ง ตีเย็นกว่าห้า สืบติ๊กเอาสายใจกันในตับปองจุ เฮาคามาด้วยหมายสอง ไต้หวันเมืองลอยคอ เฮ็ดข่าวตู้ปอมพัง เนว่าอาสีมาเข้าห่มเขาจึงนั้นเลยจึงไหน Fake news ข่าวปลอม อันตู้มันอันปลอมมันปีนั้นอะไร กว่าเอากวนเลี้ยงมาเลี้ยงบู กว่าเอาขี้ยุขี้ยา เยอะก็เอาซื้อผ้าเก่าๆเมื่อเจ้าจามเขาอยู่เมืองได้ปอดของที่นั่น เสียมาซุกมาใส่วันก้นเขา เยอะก็เฮ็ดข่าวตู้ปลอมหนึ่งออนไลน์ว่าอาสีมาโคมซึ่งนั้นได้เจียงไหนตึกตั้งปลายใจ สงครามจิตวิทยา แต่เมื่อไหร่ขอ ลาเราเอฟเอฟอูปิวเปียบเปียบตาเปิ้นได้เลี้ยงข้าวสาร แล่ตาอยู่ไรที่ไหนก็ขัดใจเฮ็ดทนอย่างบ่เฮากามาด้วย ตกเป็นทาส แต่เมื่อไรขอได้ เอาออกก็มี ก็หูก็มี โตก็มี หมากตาก็มีซบก็ ม้อยเอฟตั้งบันทั้งวัน อ๋อมีใจก็กำยับเต็มทุนฮะ เปิ้นเอาหางมาสร้างก็เลยเหมือนซองปอกยอกอันหนึ่งอ่ะ เอาแคบจากมาใส่อันแล้วก็ การต้องเป็นเครื่องมือเปิ้นใจตื้อเหรียญเจือในเกิดเป็นก้นชาติทั้งนั้นมันถูกเปลี่ยนกัน ก้อยกาฮับเอาปุ่นพร เฟกนิวส์ข่าวดูข่าวปลอมจะได้เฮ็ดอยู่ตั้งวันปั้นอยู่เอฟ บ่ดันเขียดข้าวฮื้อ ปีละอะไรจะว่าสิกันนี่กันไล่เฮ็ดหนึ่งวันไล่ต่างไล่เตรียมไล่โพสต์แน่แต่วันเฮ็ดไว้มันอำมาแม่น ปีดาวเฮาดีเลย มันอ่ำใจ ซึกโคไลกะ อยู่ที่แสนบ้านเราจ้ามือยายมีรองก้องไก่อะไร คนเมืองในพื้นที่ คนเมืองลาดว่าโคราชมาตรงนี้นะเฮาข่ามาเป็นวงกลางไล่คาเมืองหนองเมืองสู่ ดาวเต็มเวียงไล่คาลายตีเจ้าใน อันเฮามืดคือกันได้ตับผ้าตับจุ่มห้าไหนคนเมืองลาดว่าใจซิโคราชเนี่ยเขาเฮ็ดตู้เฮ็ดปลอม ตายย่าเฮียงใจกัน สงครามจิตวิทยา ปีนอกหกปัญหาอะไร เขาเล่นกันเรื่องนั้นเอาไว้ จุ่ม ใต้อ่อนลอยคอเนี่ยคัดใจสิได้เฮ็ด เวกาว่าคามาด้วยมีกวนใต้ก็เลยกว่ายุ่มยำว่ามันเป็นลองที่ ปองว่าเมาอ๋อใต้กาปานเหมยย่ามเดี๋ยวอ่ำยุ่มเผยง่ายง่าย ใต้เฮาขามตกเป็นเครื่องมือด้านเมืองลอยคออันดอกเหรียญเก้าเปียก ตื้อหน้าสีจ้อยหาคันสิได้มังอยู่ติ๊กติ๊ก ก้นก็ได้อ่ำหู้ ปืนบ้านปืนเมืองอ่ำหู้ดีกว่าที่มาที่ เปิงการอุปเปิงคือเพียนดินเหลียวเกียรติขีเหมือนหนังเมืองไทยเมืองลาวเมืองมัน ถามว่าเกายิบกองเมื่อยิบกองก็ยิบกองเอาเป็นขุนเนี่ยพระกองป้อนอะไร เอากองยอกM16 เก่าๆนี่มาเปียในเบื้องเฮหูห้าเก่าในหลีเปียในที่นั้นเขาฆ่าหัน ถามว่า เอาลองก้นหูหังมาอุบเนี่ยมันเป็นลองดีห้า มันจะลองดีก็หู้อยู่กุ้ยกะ ปอกกึดยึดไหลลองตู้ลองปอม เอาชื่อคุณลุงตั้งไว้เก่าๆเดี๋ยวมือปานเจ้าจามเขาถอยออกวัดห้องซื่อนั่น มาใส่มันก้นเลี้ยงม้าเขาก้นขายยาเขาก้นเลี้ยงวัวเขาก้นเลี้ยงหมูเขา เหมือนขี้ยาเลยดีพี่น้องทั้งหลาย มั่นใจก้นโคลายกะอันนี้มาปอกแคบห่างเฮ ต่างวิดีโอนี่เฮ ยุยองกลุ่มมุนเหยียนำหานะตีมาคมหอม SSPP เฮาคาใน ပေႃးမၼ်းတႄႉၼႆ ဢမ်ႇဝႃႈ ၵူၺ်းၵႃႈ လုၵ်ႈၵူၼ်းၸၢႆးၼႆႉ ဢူႈလွင်ႈတႄႉ ပဵၼ်သင် ယႃႇဢဝ်လွင်ႈတူႉလွင်ႈပွမ် ၸိူဝ်းၼႆႉသေလႄႈမႃး ယႃႉမႃးႁူဝ်ၸႂ်ၵၼ် မၼ်းၶတ်းၵၼ်ၼႃႇ။ ၼႃႇ မၼ်းတိူဝ်ႉလီၸႂ်ၵေႃႈ မၼ်းၶတ်းၵၼ်။ ပိူၼ်ႈႁူႉၵျၢင်ႉၵူၼ်းၼႆႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈလွင်ႈတႄႉ သမ်ႉႁဵတ်းလီတိၵ်းတိၵ်း ပီႈၼွင်ႉတင်းလၢႆ။ ဢၼ်ၼႆႉ ၵိုတ်းလႆႈၵေႃႈၵိုတ်း လိုဝ်ႈလႆႈၵေႃႈလိုဝ်ႈ မဵဝ်းဢမ်ႇၸိုဝ်ႈဢမ်ႇၸႂ်ႈ ဢမ်ႇထုၵ်ႇလီႁဵတ်းၵႃႈ တႄႉမိူင်းလႆႈၶေႃ။ ၵေႃႈၶႂ်ႈမႃးသၢင်ႈလၢင်းၼႄ သပ်းလႅင်းၼႄ ပီႈၼွင်ႉႁဝ်းပၼ်ႁႅင်း။ ဢမ်ႇၸႂ်ႈသိုၵ်းၶူဝ်းလၢႆး တႆးဢွၼ်ႇ ဢဝ်ၵူၼ်းလဵင်ႉမူ လဵင်ႉမႃႉ လဵင်ႉဝူဝ်း ၵူၼ်းပတ်ႉႁိူၼ်းၵူၼ်းလူင်ၶဝ် ဢၼ်ၶီႈယုၵ်ႉၶီႈယႃႈၸိူဝ်းၼႆႉ မႃးသႂ်ႇၶူဝ်းလၢႆး ယဵပ်ႉပႃးႁင်းၵူၺ်းႁႃႉ ဢၼ်ၵဝ်ႇၵဝ်ႇ ဢၼ်လႆႈမႃးတၢင်းၼိူဝ်ၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ၵဵတ်းၽူၼ်ၼမ်ႉ ၶေႃသီႇပေႃႉ 11 ၵေႃႉၼၼ်ႉႁိုဝ်ၼႆ ၶဝ်ၸိူဝ်းၼၼ်ႉမႃးၵူၺ်း ၶဝ်လူဝ်ႇၸႂ်ႉၼၼ်ႉၼႃႇ တႃႇႁဵတ်းၶၢဝ်ႇတူႉပွမ် ၸဝ်ႈၸႂ် မိူဝ်ႈၼၼ်ႉ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈႁၼ်ၵၼ် ၽႂ်ၶႂ်ႈပႅတ်ႉ ၽႂ်ၶႂ်ႈလႅၼ် ၽႂ်ၶႂ်ႈၵဝ်း ၽႂ်ၶႂ်ႈယႃႉႁဝ်းသေ လူဝ်ႇၸုၵ်းၼိူဝ်သဵၼ်ႈတၢင်း တပ်ႉသိုၵ်းၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈၸိုင်ႈတႆး RCSS ၵူၼ်းမိူင်းတႆးၵူႈတီႈၵူႈတၢင်း လူဝ်ႇၶဝ်ႈႁူမ်ႈၵၼ်ႁဵတ်းသိုၵ်း။ ၽႂ်မႃးတိုၵ်းၵေႃႈ ႁဝ်းလူဝ်ႇမီးသီႇလသမႃႇထိ လူဝ်ႇမီးၸႂ်ၼိမ်ၸိူင်ႉၼၼ်သေလႄႈ သိုပ်ႇယၢင်ႈၸူးယိူင်းမၢႆ ဢၼ်ႁဝ်းၶႂ်ႈလႆႈၶႂ်ႈပဵၼ် ဝၼ်းၼိုင်ႈတေထိုင်ယူႇၵူၺ်းၼႆႉ ဢၼ်ၼႆႉၽၢၵ်ႇၵူၼ်းမိူင်းတႆး တူၺ်းၶၢဝ်ႇႁႂ်ႈမေႃတူၺ်း ႁႂ်ႈႁူႉ ႁႂ်ႈမေႃထတ်းသၢင် ဢၼ်လႂ်တႄႉ ဢၼ်လႂ်တူႉ ဢၼ်လႂ်ပွမ် ဢၼ်လႂ်လဵၼ်ႈၸိူင်း ဢၼ်လႂ်လွၵ်ႇလႅၼ်ၵူၼ်းမိူင်း မိူၼ်ၼင်ႇၶူဝ်းၶဵဝ်ၶဝ်ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼၼ်ၼႆႉ ႁႂ်ႈႁဝ်းၶႃႈႁၼ် မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။
ၸင်ႇမႃး မၢၼ်ႈ မႁႃႇသိုၵ်းၶဝ်ယၢင်ႇမၢၼ်ႈ သိုၵ်းမၢၼ်ႈၵေႃႈ ၵတ်ႉၶႅၼ်ႇလႄႈ ၸႂ်ႈ ႁဝ်းၺႃးမိူဝ်ႈ ႁဝ်းၺႃးမိူဝ်ႈပဵၼ်
ယူႇၸၢင်ႈၼႂ်းမၼ်းၼႆႉ တူၺ်းၼႆႉ မၼ်းတေပဵၼ်မဵဝ်းၶႃႈ။ ၸင်ႇဝႃႈတီႈ ပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်တႆးၼႆႉ ဢမ်ႇလႆႈပဵၼ်တပႄးၽႂ်ၸုမ်းလႂ်သေၸုမ်း ပဵၼ်ႁူဝ်မႃႇပဵင်းၵၼ်ၵူၺ်း ဝႃႉတၢင်းႁဝ်းၵေႃႈ ႁူဝ်မႃႇပဵင်းၵၼ်ၵူၺ်း ပလွင်ၵေႃႈ ႁူဝ်မႃႇပဵင်းၵၼ်ၵူၺ်း ၵူဝ်းၵၢင်ႉၵေႃႈ ႁူဝ်မႃႇပဵင်းၵၼ်ၵူၺ်း။ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈ ၸုမ်းလဵၵ်ႉၸုမ်းယႂ်ႇ မႃးၸုမ်းလဵၵ်ႉလႄႈ မႃးတေလႆႈတႅမ်ႇႁႂ်ႈႁဝ်း ဢမ်ႇၸႂ်ႈမဵဝ်းၼၼ်ႉ။ ပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်တႆးၵေႃႈ ဢမ်ႇယူႇသေပႃႈတႂ်ႈၸုမ်းလႂ် ဢမ်ႇယူႇသေပႃႈၼိူဝ်ၸုမ်းလႂ် ဝႃႈႁူဝ်